มาอยู่กันต่อคุณผู้ชมครับแล้วนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาส์กับผมเจษฎามณีรัตน์ครับผมพบกันแบบนี้นะฮะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับผมพร้อมกับคลิปนะฮะที่เราจะนำมาเสนอกันแบบนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับทางด้านของภาษาจีนนะฮะเป็นรูปแบบของพินยินง่ายๆสบายๆเบาๆชิลๆสไตล์ของเรานั่นเองครับซื้อหมูได้หมูถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันหนึ่งคลิปคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ว่าไปแล้วก็สลดใจครับจริงๆแล้วมีหลายประเทศทีเดียวฮะที่เขายังขาดโอกาสอยู่รวมไปถึงเฮติด้วยครับเฮติตอนนี้เขาได้ค้นพบเด็กหญิงสาววัยสิบห้าปีคนหนึ่งครับที่เขามีเนื้องอกที่มันโผล่ออกมานะฮะจากบริเวณประมาณสักด้านซ้ายของบริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับนูนออกมาคุณผู้ชมน้ำหนักนี่นะฮะมันเกือบสองกิโลด้วยกันครับมันใหญ่มากมันใหญ่มากใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะฮะเธอเลยจะต้องทำการไปอ้อนวอนทางด้านของมูลนิธิที่เนี่ยคุณผู้ชมฮะให้ช่วยในการผ่าตัด จะผ่าตัดสำเร็จหรือไม่และเธอคนนี้จะมีโอกาสหายดีเป็นปกติหรือเปล่าคุณผู้ชมลองชมคลิปนี้ดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะมันใหญ่อลังการมากทีเดียวครับเรียกได้ว่าแทบจะไม่เห็นหน้าเธอทั้งใบหน้าเลยคุณผู้ชมฮะแต่สุดท้ายครับทางด้านของมูลนิธิเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็สามารถช่วยเหลือเด็กสาวชาวเฮติคนนี้ได้ครับผมแต่ว่าที่สำคัญนี่นะฮะหลังจากที่ผ่าตัดออกไปแล้วแต่ว่าเจ้าก้อนเนื้อนี่แหละครับมันกลับไปดันบริเวณกระดูกกะโหลกทางด้านซ้ายของเธอเนี่ยให้มันผิดรูปไปและไม่แน่ในอนาคตนั้นเธออาจจะต้องกลับมาผ่าตัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่คุณผู้ชมฮะระหว่างที่เธอเป็นเนื้องอกอยู่จังหวะนั้นไม่มีใครเป็นเพื่อนเธอเลยแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ครับเธอเนี่ยนะฮะได้ผ่าตัดก้อนเนื้อออกไปแต่ผลการผ่าตัดตาข้างซ้ายของเธอนั้นไม่สามารถมองได้แต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าน่าจะมีชีวิตนะฮะที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับแม้ว่าเราเป็นคนไทยก็ให้กำลังใจเธอและกันคุณผู้ชมเอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์นะครับที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปครับว่าเธอนั้นป่วยเป็นเรื่องของเนื้องอกที่มันขนาดใหญ่เกิดขึ้นมาบริเวณใบหน้าเขาว่าเนื้องอกนะครับภาษาจีนเรียกว่าหลิวครับ L I U หลิวครับหลิวที่แปลว่าเนื้องอกนี่เองครับมันเนื้องอกใหญ่มาก มันใหญ่เท่ากับใบหน้าของเราทั้งใบคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นครับเธอได้รับการช่วยเหลือโดยการผ่าตัดออกครับสำหรับการผ่าตัดภาษาจีนเรียกว่าเชาจั่วเชาจั่ว เชาจั่ว อยู่นะฮะอยู่นะฮะจั่วนะฮะเสียงสี่นะฮะแต่ผมเอาออกหน่อยเชาจั่วคุณผู้ชมเรียกว่าผ่าตัดครับ ผ่าตัด แต่ว่าเธอผ่าตัดได้แบบนี้นะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับมูลนิธินะครับที่เธอนั้นไปอ้อนวอนไปขอร้องจนกระทั่งเธอนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการผ่าตัดในรอบแรกไปแต่ยังเหลืออีกรอบหนึ่งต้องเป็นกำลังใจให้เธอครับคำว่ามูลนิธิเนี่ยนะก็เรียกว่าจีฉูจีฉูครับ จีฉูแปลว่ามูลนิธิครับ อ่า จริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะที่ไหนก็ตามนะฮะก็มักจะมีมูลนิธิแบบนี้อยู่คุณผู้ชมฮะเวลาเข้ามาขอความช่วยเหลือของเราถ้าให้ได้ให้เข้าไปเถอะฮะนั่นมันคือชีวิตใหม่ของคนทั้งคนเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของดาราเมืองไทยของเราเนี่ยนะฮะหลายคนก็ไปโกอินเตอร์ครับถึงที่ประเทศจีนนะฮะไม่ว่าเป็นทางด้านของพีชหรือพิชชี่นั่นเองครับหรือว่าเสี่ยวพีที่คนจีนเขาเรียกกันรวมไปถึงมาริโอหรือว่ามาริโอนี่นะฮะแต่คนจีนเขาเรียกมาริโอนั่นเองฮะไม่รู้ว่ามาริโอกูไปร้อนตอนไหนอ้าวถ้าไม่มีแม่คุณผู้ชมฮะคราวนี้มีอีกหนึ่งคนครับด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้กับ Full House ในเวอร์ชั่นไทยครับกับน้องออมคนจีนดังมากๆคนจีนคนจีนชอบมากๆครับกับ Yes or No ตอนนั้นที่อ้องออมเล่นกับอีกหนึ่งคนเนี่ยผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะสักอย่างนึงอะที่เขาใส่ผมสั้นๆนั่นแหละเดี๋ยวไปหาเองแล้วกันนั่นแหละแต่ล่าสุดครับเขามาเล่นกับเจ้าไม้ก็คือกอล์ฟไม้เนี่ยเล่นกับคุณไม้พิรัตน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็ดังตุ้มตั้มเปี้ยงป้างอย่างมากมายครับในประเทศจีนครับแต่อยู่ๆฮะในไม้ของเราครับก็เกิดเจอกระแสขึ้นมาหลังจากมีคนไปโพสต์ว่าหนุ่มไม้เนี่ยนะครับไม่เคยไม่เคยเลยครับไปช่วยงานมหาวิทยาลัยสักครั้งเดียวก็ไม่มีครับเลยทำให้ความดันสูงประหลอดสุดแตกของหนุ่มไม้ฮะมีการโพสต์คำหยาบลงไปในนั้นด้วยเราไปฟังเจ้าตัวดูครับว่าไอ้ที่เขาโพสต์เนี่ยนะฮะโพสต์ว่าอะไรบ้างและทำไมทำไมถึงต้องโพสต์แบบนั้นครับ
I'm coming for ya, I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make
อ๋อไม่มีอะไรครับผมผมก็แค่แค่โพสต์ตามปกติฮะที่ว่าแบบมีคนมาบอกว่าเออผมไม่เคยช่วยงานของมหาลัยหรืออะไรเงี้ยครับผมฮะแล้วก็ด่าค่อนข้างใช้คำพูดแบบไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยสุภาพอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบรู้สึก ตอนนั้นผมเครียดๆอยู่ด้วยแหละครับต้องขอโทษด้วย
แล้วเราโมโหไหมคะที่เราเห็นแบบนั้น
แอบโมโหแวบหนึ่งครับผมแอบโมโหแวบหนึ่งจริงๆช่วงนี้ก็มีมีเรื่องเข้ามาเยอะหลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับก็ก็ค่อนข้างปวดหัวครับผมก็ก็เลยก็เลย ก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้เราคงไม่ปล่อยอะไรเงี้ยครับ
แล้วจริงๆแล้วเราเคยช่วยช่วยกิจกรรมทางมหาลัย
คือเคยช่วยงานของมหาลัยอยู่แล้วครับผมก็คืออย่างเช่นตอนที่ไปขึ้นร้องเพลงกับเอ่อยาย่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เคยทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซ้อมก็ซ้อมเยอะนะครับไปซ้อมหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ไปถ่ายรูปให้กับมหาลัยที่ตอนที่มันมีงานบอลงานฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างสำหรับงานนี้แบบจุดเหตุที่เราทำให้แบบวีดขึ้นมาเลยคืออะไรคะพี่ไมค์แบบ
เอ่อคือ
เออที่แบบโกรธขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะจริงๆช่วงนี้ผมมีมีหลายเรื่องในหัวอยู่แล้วแล้วมันปวดหัวแล้วก็ คือ มันก็ ก็ผิดที่ตัวเองด้วยที่ที่หงุดหงิดอยู่แล้วปกติผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโพสต์อะไรแนวๆนี้สักเท่าไรหรอกครับแต่ว่าก็ก็ช่วงนี้มันมันเยอะจริง
หลังจากที่โพสต์ลงโพสต์ข้อความลงส่งผลกระทบกับตัวเราอย่างไงบ้าง
ๆอะไรนะครับ
ส่งผลกระทบกับเราไหมยังไงบ้าง
ผลกระทบกับเรายังไงบ้างหลังจากที่เรา
ก็ส่งผลกระทบไง ก็นี่พี่ๆมาถามผมเนี่ย <laughs>
แล้วทางทางอาจารย์ได้มีการคุยกับไมค์ไหมคะว่าเรื่องนี้
อ่าไม่ได้มีครับผมไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีใครมาคุยด้วยครับ
อืม แล้วคนที่เขาโพสต์ว่าเราอย่างเงี้ยเขามี
แล้วเรา
feedback กลับมายังไงบ้างพอเราลง
เอ่อผมไม่รู้ครับผมแค่โพสต์เฉยๆครับ
มีเคลียร์นอกรอบกันบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้เคลียร์นอกรอบผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงขั้นแบบ คือเอาจริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องมานั่งเคลียร์หรืออะไรกันผมแค่โพสต์เพื่อปกป้องสิทธิของผมว่าเฮ้ยเขามาโพสต์แบบนี้มันไม่ถูกต้องแล้วคือคนก็ retweet เยอะแล้วซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการพูดเรื่องไม่จริงที่ทำให้เสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาเคยมีการติดต่อเข้ามาไหมคะ
ไม่เคยนะครับไม่มีนะครับแล้วคือถ้าใครโทรมาแล้วบอกช่วยงานมหาลัยก็เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้อยู่จุฬา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เพื่อนเพื่อนมีให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะเพื่อน
เอ่อไม่มีไม่มีไม่มีมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสขนาดนั้นเอาจริงๆไม่ใช่เรื่องซีเรียสเลย
อย่างนี้พอแฟนคลับเห็นที่เราโพสต์ไปว่าไงบ้างคะมีการตอบรับกลับมาไงบ้าง
เขาก็ไม่ได้ว่ากันยังไงคือผมไม่ได้เช็กครับผมก็แค่โพสต์ไปแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปดู
กับครั้งนี้เหมือนเราจะใช้อารมณ์อย่างเงี้ยค่ะกลัวคนมองไม่ดีไหม
ไม่นี่ครับผมก็โพสต์ตามปกตินะครับอันนี้เป็นการปกป้องสิทธิของตัวเองมากกว่า
เอาคุณผู้ชมฮะคงจะต้องไขข้อข้องใจไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะฮะทางด้านของหนุ่มไมค์ครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าโอ้จริงๆแล้วมันเป็นอารมณ์ก็พี่ ผมก็ไม่ได้ใช้คำศัพท์อะไรมันหยาบคายขนาดนั้นครับแต่มันก็ทนไม่ได้ที่มันมีคนมาว่าเรา แม้ว่าสักครั้งเดียวเราก็ไม่เคยไปช่วยงานมหาวิทยาลัยเลย มันเหมือนกับเป็นการด่าเราไม่ให้ความร่วมมือนั่นเองคุณผู้ชมครับแต่เนี่ยนะฮะทางด้านหนุ่มก๊อฟไม้เองนะฮะน้องไม้โดยเฉพาะน้องไม้ก็ออกมาขอโทษขอโพยนะฮะว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากก็ต้องขอโทษ ถ้าเกิดใช้คำหยาบคายแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนสาธารณะถูกต้องไหมล่ะครับผมและตอนนี้โดยเฉพาะมีผลงานที่ประเทศจีนโอ้โหสาวจงสาวจีนกรี๊ดกันให้กระหน่ำไปเลยครับเอาล่ะเราจะมารู้จักกันนะฮะกับคำศัพท์ของเราครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับหนุ่มไม้เนี่ยก็โดนพาดพิงว่าหนุ่มไม้นั้นไม่เคยเลยครับที่จะไปช่วยงานที่มหาวิทยาลัยสำหรับคำว่ามหาวิทยาลัย ภาษาจีนเรียกว่าต้าเฉวยครับต้าเฉวย ต้าเสวย ที่แปลว่ามหาวิทยาลัย นี่แหละฮะ อันนี้มอม้าของผมใช่ไหมเนี่ยอันนี้มอม้าในหัวในหางวะเดี๋ยวนะอันในหัวในหางอันนี้หัวใหญ่มันเป็นช่วงม้าใหญ่ มา หา วิทยาลัย <laughs> ถูกต้องคุณผู้ชมฮะ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าล่าสุดเองหนุ่มไมค์ก็ออกมาบอกนะครับว่าโอ้ยขอโทษมากๆเลยครับว่าสุดท้ายหรือว่าล่าสุดเนี่ยนะคือว่าจุ้ยโฮครับ จุ้ย โฮนะฮะก็บอกว่าสุดท้ายหรือว่าล่าสุดเนี่ยออกมานะฮะสุดท้ายครับก็เลยออกมา อีกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปครับล่าสุดนะฮะหนุ่มไมค์ก็ออกมาขอโทษขอโพยเลยครับว่าไอ้ที่เขียนไปแบบนั้นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันพุ่งปี๊ดไปนั่นเองครับเขาว่าขอโทษนะฮะง่ายๆจำไว้เลยครับตุ้ยผู้ฉี ตุ้ย ผู้ ฉี แบบว่าขอโทษ ขอโทษได้มา เราผิดไปแล้วเราขอโทษแบบนี้คุณผู้ชมฮะเวลาไปไหนมาไหนเหยียบท้องเหยียบเท้าใครก็พูดได้ครับตุ้ยไม่ฉีตุ้ยไม่ฉีตุ้ยไม่ฉีแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนตรงนี้สักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเบรกหน้าเบรกสุดท้ายของไอ้หยะหน้าเมาส์มีเรื่องให้ไอ้หยะกันเหมือนเดิมสักครู่เดียวครับ